สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้เจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 24 ตุลาคม 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 21 ตุลาก่อนนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ รอบเช้าจะให้เด่น 5 และ 4 รอบบ่ายจะให้เด่น 0 และ 9 นะคะ รอบเช้าบนมา 218 ล่าง 15 นะคะพี่น้องเด่นมา 5 นะคะ เข้าคู่ 51 ค่ะ รอบบ่ายนะคะ จะให้ 0 และ 9 วนมา 8 9 7 นะคะพี่น้องล่าง 36 นะคะ เด่นมา 9 นะคะพี่น้องคะ9779 ใจไม่ได้จับให้นะคะ หลุดนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ มาต่อค่ะ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ 6 และ 5 จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ62 61 65 68 67 69 นะคะ 5 ค่ะพี่น้องคะ 52 51 57 58 50 57 นะคะ ต่อรอบบ่ายนะคะพี่น้อง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ2นะคะ 26 25 28 27 29 23 ค่ะ 1 นะคะพี่น้องขา 16 15 17 12 18 19นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ6521นะคะ62 61 65 5นะคะ52 51นะคะ วันนี้ใจจับ5เป็ด57ซ้ำใช่ไหมคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะ54ก็ได้เนาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ2นะคะ26 25 1นะคะ16 15 12 18นะคะพี่น้องคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ FC ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูดนะคะตัวเลข4ตัวนี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้า และรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชควันมันค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ